สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามเช้าเด้อค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคน
สวยมาก
ทุกคนสบายดีเด้
สาว
อ โอ้ยคอยในหนูคอยใน
เอาถ้วยใหญ่ดีกว่า
กำลังสิกินข้าวนี่แหละพี่น้องหน่อไม้หามาเมื่อวานนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เหือแตกเลย
น้ำกับบริไคเลยปะ
บ่ได้ไข่ไว้ฮ้อนต้มต้มฮ้อนไว้อยู่หั่น
ใช่น้ำไม้ดำ
มื้อนี้ก็สิมากินข้าวเช้ากินข้าวแล้วก็สิไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ย
ข้าวน้ำมันดำ
สิออกตลาดไปให้เขาตัดผมให้เบิ่งผมน้องสลาเฮาดกคือหยังนี่พี่น้อง
เฮ้ยผมบริโดก ผมเขาบาง
บางสุดว่าซินี่
แม่งเขาได้แล้ววะ
เขาได้ก็ยามัน มันเขาได้อีดอกมันหลอดปอดเขานะฮะ
ตามครับ
โอ้ยก็ยังว่านางนั้นบ่แม่นงัวยังเว้าอยู่ อือหือ
ขนาดหัวเฮือจะดีบดีมันยังออกได้
ตัวอื่นน่ะมันเข่าก็ได้ดอกเขาได้แต่อีดอกนั่นแหละ
แกงหน่อไม้แน่พี่น้องเอ้ยอุ้ยเมนูหลักของเรา บาดหนูคือบ่นั่นบ่ใส่จานดีๆเลย
แกงหน่อไม้ดำนะยืดลือแต่ว่า
คือบ่ไว้กินกับอ่อมบักหอยแน่
อะไร
หน่อไม้
บ้านได้เคยใส่กิน
นี่ๆตก
อืมพระอีนางเลิศ
มะเขือเขาได้สะเบิดละบ่
เด้บักเขือในกะละมังนั่นเด้
เอามาครับ
เฮ็ดหยังหนู
ชงโอวัลติน
ส่งโอวัลตินค่ะพี่น้องค่ะ
โอวันตีนได้มันว่าโอวันตีนได้
ขอบคุณพี่เล็กเนาะฝากมาให้น้องสลาละกำลังส่งกินพี่น้อง
เราจะกินยังไงไม่ให้โดนแผล
ต้องกินโซโอตี
สิบห้าวิตามินก็ได้พูน
โอ้ยเสียถุงยางข่อย
และแร่ธาตุเนาะ สวัสดียามเช้าคุณพ่อกับนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อก่อน
หนึ่ง
กินข้าวยามเช้าพี่น้องเอ้ยอาหารแล้วก็
อาหารดีอาหารดี
ดีมากเลยไปหามื้อวานนี่กับ
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ยังอีพ่อเขียนจะใหม่ประธานวิทยุนี่
อ้าว
ลาบปลา
จ้าว่าแม่
แกงหน่อไม้
มีฮอตเลขซิปนะ
อิหยังเลขสิบนี่
สบายไหม
กินข้าวด้วยพี่น้องเออกินข้าวกินข้าวกินข้าว
สบายไหม
สบายดี
เห็ดดีๆเห็ดหนาวมาก
บ่น่ารักเลยอีน้องสลานี่พี่น้อง
พี่น้องกินข้าวดีๆเห็ดงามๆ
อืม
สวัสดีค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
เด้อเด้อพี่น้องพี่น้องปลาลาบปลาลาบตะวัน
อืม
ลาบป่าโอ้โอ้ตายตาย แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหมด
ลาบปลาเอาฮะ
โอ้ตัวนี้อาหารบ้านเฮาแซ่บ
จ่อมาหมดจ่อมาพี่น้อง แซ่บหลายอาหารบ้านของเราพี่น้องเอ้ย มักม่วงนะบ่ทันน้องๆพี่น้องเอ้ย มาว่านี่ <coughs> เมื่อวานนี่ว่าสิโอ้ยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเหลืออยู่ผ้าหนึ่งเราสิถ่ายพี่น้องน้องเราจัดการเบิดก่อนพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาเลยก็เรียบร้อยแล้วมันมืดเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ มีอีกผ้าหนึ่งเนาะรอเบิ่งเนาะสิถ่ายผ้าให้เบิ่ง โอเคกินข้าวนำกันพี่น้องเฮ้ย
ปลาอันนี้
เอาได้ผู้เดียวนะ
หมดจ่อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
อ่ะ ตื้อมันเขาแล้ว เป็นยังไงมันเคย จะเสียงได้
ค่ะค่ะ
ขนาดป้องหัวเฮือนน่ะแม่มันบริจักทางออก มันยังออกได้ผู้เดียวมัน
มันนุ่มเขาคือเก่าบ่มันออกมา
มีคาถาบ่รอทั่ว
เลิกแบบมันง่ายเนาะ
ไม่บอกเขาใช่ตัวปักงาน
อืม
อืม
บ่อนกายมัน
อ่อนๆเลยดิ
มันอ่อนมันสลาดคือยัง ตอนนี้ว่ามันสลาดยังวะ มันพ้นยังวะมัน
ตลาดเกินงัว
มันเอาขาหน้าเขาก่อนนะนะหัวหมุดอะไรเถอะ
อ้าวมันก็เอาหัวเข้าไปในหนึ่ง เออมันก้าว่ามันที่อ่อนๆนะมันก็ยังเงือกขึ้นกันรอดมุดเขาแล้ว เป็นมันอีกที มันจับมันบาปมัน เขา
งัวตัวนั้นน่ะเต้นข้างงัวตัวนี้นะ
เลือก
มัน
<laughs>
เขา
ก็คือกันไร มาให้ก็นั่นค่ะ มันก็เอาหัวยึดเขาไปก่อน ก็เส้นก็ ก็ว่าก้าว่าจะรอดก็เป็น
ผสมบริษัทเกลือ ทำไม
มันก็แซ่บเลย
คือเฮาดอก
แป๊บนึง
เป็นยังคือ ก็ใส่
ดอกกระเจียวเพิ่นมื้อนั้นน่ะดอกที่อันได้กินเลย
ก็คือไม่ใส่ทอดบอกเขาให้คือ
จะปิดมาได้บ่แห้ง
ทางเจ้าของมันสีเผาเหรอเขาก็ไปสนใจนะ
เป็นเหี่ยวเบิดอะ
เราไปทางมันก็เขากินมันก็หอม
ต้องบอกว่าแกงใส่กันเลย
นอกนี้เลยหน่อยปลายมันแหลมๆน้อยๆตำแหน่งมัน แล้วแรกว่าสิบ่เอาแล้ว
มันป่นออกไปแล้วมันใหญ่
เออ ไพ่ก็เห็นมันไพ่กับไพ่มันสอดมาให้เห็นก็คือสิบ่เอามาไม่อยู่พลันก่อนเลย
แกงหน่อไม้อะไรนี่แหละ
อันนี้ได้น้ำมันอันนี้แงนอยู่กระเทิง
เออ
น้ำมัน
แก้ว
ถ้าลืมนะบ่ได้ซ้ำ
สองโฟ ตกฝาดเลยแหละ อืม
ยัง
เขา ขยันคือมันเฮงกิน แกะ
อ๋อนำนำหนึ่งนำ
เนี่ยเนี่ยก็เตียงเอาเห็นอยู่
คือกระทุนบอก
จับปะไปแล้ว
ใช่ยากเลย
ละคนยังบ่
อืม
เว้นดีพอใส่
ตัวอื่นก็พอแซงกันได้เลย
อืมเอาไปก่อนครบ
มันนี้เทียง
ข้างบนนี้จะเสียงแล้วก็ตั้งสอดไก่เนาะไก่ผูตัวหนึ่งจับเตะบ่าแล้วตายสักแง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 ก
บาทผู้เจ้าของแล้วเห็ดสามบาท
บัดบักเข้าเจ้าน่ะนะบริเหตุเอียงกับมัน แพงๆตายจ้อย
มันซื้อเดียวซื้อมาผมมันคงจะเลิก
อ่ะยศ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 
น่าจะมาเขากัด
มันแล้วแบบมันจึงไหนมันเป็นตายอะไร
หากิน
แต่วันดีอายุยืน
ไก่น้อยนะกับบอลแม่มันสิตอด
เขาก็เหลือกมั้ง
อืมคือไก่ทั้งนี้
ไก่น้อยมันกระแพงมันกระแพง
ว่าเลยตาบอดอยู่สอง บ่เห็นหุ่งจริงเหรอ
มันกับพ่อมันนั่งกินกินกับกินมาได้ มันติดเสื้อทั้งในผมมาแต่เนาะ
มันดี มันเป็นเป็นบาทมันเป็นเสื้อ
มาด้วยลืมเราว่าเรามายืมทรายมาลืมเลย
เต็มเต็ม
หืม
เรามายืมทรายวันเขาลืม
ผู้ชมนำหนา
นี่แหละเอาเยอะเขาลืมบอกเขา
เป็นไดคือเจอดีบอ
เอาแต่ใจก็แค่ให้เรา
เป็นอีหยังสบายอยู่
มาอืมมันก็มาเอาเครื่อง
ฮะ
พี่น้องเอ้ยมาขี้หินเห็ดสุดพี่น้อง อังปอบโหลด
เราหาจักเลย
โอ้ยเบิดแกง
อืมกับปูไว้เลย
อันนี้
จังหวะยืมชาเขาแค่จักเขาเอง
ได้ของแท้
เอา
ชายโอเค
เราบักไงเงาเนาะ
นะ
บ้านเราโทรมาบ่
เราโทรไป
เราโทรไป
หาเอื้อยล่าบ่
ให้เสียตังค์ไปส่ง
เขากินเฮ็ดคุมือเขาหน่อย เฮ็ดดิน
เด็กเรียนจอน
ไม่ถูกไป
ถ้ามันออกมันดงน่ะมันก็ออกก็ไม่ชุ่ม แล้วดงมันก็ได้กินคืออัน อันโคกเนี่ย เจ้ามีผู้มีขาไม่ดงนี่
แล้วเรามีบ่อน
เขาอยู่ใช้ผู้มาเถอะบ่
มีผู้พาน
ผู้ทาน
ทางสอนสกล ไปสายสกลนะ
แล้วขอหนังสือบ่แล้วเรียน
อืม
เราขอต้องคือ
เอาเรียนแล้วค่ะน้องชื่อ
จักอีหยังกระเดดสองพระองค์นี่ก็ได้
ตีน
ผู้นั้นบน
ห่วย
บนได้เขานครพนมไหน ผู้พานผู้พานเนาะ
เขาจะคนบ่ เขาจะคนบ่
ทำไมมันแสบขนาดนี้
นะ เขาจะคนบ่
มันสกล หย่อนไปทาง อืม อยู่กาฬสินธุ์บน
เลยเลยเลยบ่
ยังโลโลเลย
จะคนมันอยู่มันไกล
จากเลยลงมาเนี่ย ยังแถวอุดรแทนเนี่ย
หืม
มันขึ้นทางไรสกล
ภาคมุกดาหาร
มันก็เข้าไปทางใน
ภาคนครพนม
เข้าไปทางในอีกทุกคน
ดิฉันบ่ฮู้ดิฉันบ่เคยไป
มัน มันบ่ได้แปะของไหน มันมันกงกงไปหนึ่ง
นครพนมมันใกล้คลองเดียว
ติดห้องเลย
แปะ
อืม
เดี๋ยวเรียกเขาสวรรค์มันเนาะ
แบบเดียวกับบ้านนะพงท่า
ไปถึงหมดเนาะ
คล้ายๆกับมุกนี่นะอีแม่เอ้ย
แบบมุกดาหารแบบเพื่อนหินเนี่ยเนาะ
อืม บัดนี้กันยังแปะอยู่มันบ่ได้อยู่ใกล้โพด
มันก็ใกล้แล้วจะมาแปะแหละ
เออก็ทำนั่นแหละแปะเอ้ย
น้ำท่วมลาดขึ้นมาหอดเจอเดหนู
เนี่ย ไม่กับบ่มีอิหยังพังเลยล่ะ
ก็มาใกล้กู
มันเอาแล้ว
เลวมึงเนี่ยมันเลว
เออมาก
เอาประกาศหลินเมื่อวาน
อืม
ได้นะ
อ่ะโจกโจกโจกออกไปเนี่ย
ตบหน้ามันนี่
หาน้ำมัน
นี่
น้ำจะมีบ่ได้ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนหมด
ตัวไหนยังสมบูรณ์มาได้ตัวไหน
ดื้อนี่
ตัวน้อยฮะกระโปงเลย
ตายพี่น้องเขาทีมน้องสาราไว้คนเดียวพี่น้อง
มันออกแล้วมือเลยนะแม่
กินกับข้าวกันพี่น้องอย่าคำ อ่ะบ่หนู
เอามา
เอา
ตรง
ข้าวปลาน้องสลากินผู้เดียว แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอามาเอาเข้าไว้ตู้เย็นนะพี่น้องไว้กินยำยำนา ยำแบบน้ายังบ่มีอาหารพี่น้อง
แกงค้างเถื่อแล้ว รอบแรกกัด
แกงหน่อไม้เขานี่น้ำดำพี่น้องดำคัก
บ่วงนะพักสวยพักบ่วงก็คือใช้ก็บ่เห็นจักอัน
กัดเอว
เรื่อง
อิหยัง
เอาพักสวยพักบ่วง
รอบสามกัดโปรตีน
แล้วก็ตาดิ
ให้เห็นอันหนึ่งอยู่หลุม
แบบนี้
ข้าวนี่ยาใจ
ให้เอาอยู่หลุม
ไปจิ๊กเฉย
ขาทำคุณว่า
โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ฝากเท่านี้เนาะ
เรื่อง
กินข้าวสามัคคีกินกับครอบครัวพี่น้อง
เมื่อน้อยนั่นแลนดงแดงดงแดงไปนั่นแลนไปรอบเขาเขานะเฮ้ย
แซ่บหลายกับข้าวกับน้ำข้าวกับลาบปลาแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไปกินกับบักเขือ
มันผักเมื่อวานนี่ครับ
น้อยคือเราคึกนี่นะ
นี่พี่น้อง
เออ
แซ่บหลายโอเคคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้พี่น้องเนาะคลิปหน้าจะเป็นแนวใดรอติดตามเด้อพี่น้อง
อู้รอดอย่างนี้แหละเนาะ
เอ้ยเขาไปหางัวเฮา
ฝากเบิ่งฝากชมฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อขอบคุณพ่อพี่น้องขอบคุณ
เขามาจากเขา นั่นแหละ
ทุกๆคนขอบคุณกำลังใจทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเนาะ บางทีก็อาจจะมีผิดพลาดในก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ๋ยคลิปหน้าเจอกันพี่น้องสบายดี
สบาย เขาก็คาปาก
ทำตัวไม่น่ารักเท่าไหร่เลย น้องสละมัน ช่วงนี้มันอันถือกักตัวมันบ่ได้ไปโรงเรียนบ่เห็นหมู่มันก็เลยอารมณ์เสียพี่น้อง <laughs> กินข้าวแล้วกินกาแฟพี่น้อง กาแฟพี่พี่เนกฝากมาเนาะ ถ้าแม่ก็กินน้องสลาก็กินกินเบิดนะในเฮือนนี่พี่น้องยกเว้นถ้าพ่อแล้วบ่กินกาแฟกินแต่โอวัลตินพี่น้อง
นี่อะไรมันจะบอก พอเรากินโอวัลติน
โอ้ ย
ยังล่ะงัวบ่
อันนี้คือหมากพริกเขาเก็บมื้อวานนี่พี่น้อง ยังหลายอยู่ได้หมากพริกกะ
ไอ้ตัวของอีร้อยปิดนะจ๊ะ
อยู่พุ่นแหละ
มามาถอกกระปุกนะ
หาปิดกับบักหลายนี่ อันนี้คือผักนางเลิศพี่น้อง
พักพีเลิก
ไม่สุภาพ
ผักพี่เลิศบ่
พักพีเลิก
อืม ผักพี่เลิศ
กินกาแฟเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่
ขอบใจหลายๆ
เอาเราได้เป็น
สามารถทำแม่ดีใจใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ที่อันผู้ฝากอัน นี่อันจิตใจ ใช้ศรัทธาฝากมาให้กินเด้อไว้ใช้ให้พรให้สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ให้ร่ำให้รวยเด้อเห็ด ค้าขายง่ายมือก็ได้
ซ้ำนี่เฮียหรือปิดนะ
เอา ใช้ซ้ำได้อีก
โอเคนะเฮียปิดได้หลายเติบ
โอเค แล้วแล้วเราสิออกปากซอยพี่น้องไป ไปหาซื้อเครื่องใช้แล้วก็ซื้อน้ำมันมาไว้
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ซื้อน้ำมันมาไว้อันดูดน้ำพี่น้องเอ้ยโอเคโอ้ยได้ครึ่งแล้วได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังเหลือครึ่งพู้น โอเคพี่น้อง